สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะพี่ตีพามารู้จักผักเสี้ยวนะคะ ก็เป็นผักเสี้ยวที่คุณแม่ได้ปลูกไว้นะคะ จริงๆแล้วต้นนี้เขาก็จะต้นใหญ่แล้วก็สูงอยู่นะคะ แต่ว่าได้โดนการ ได้ทำการตัดแต่งกิ่งนะคะ แล้วก็ ตอนนี้เขาก็จะแตกยอดแตกใบให้ กับคุณแม่เยอะมากนะคะ ซึ่งใบของผักเสี้ยวก็จะเป็นหน้าตาลักษณะแบบนี้นะคะ ตอนนี้คือต้นของเขาก็ โดนตัดมาแล้ว เขาก็จะแตกยอดให้คุณแม่ไว้ทานนะคะ ผักเสี้ยวนะคะ จริงๆแล้วเป็นผักทางภาคเหนือนะคะ แล้วก็เป็น พืชผักที่ เขาเรียกว่า เป็นสัญลักษณ์ของ จังหวัดน่านด้วยนะคะ ผักเสี้ยวมีสรรพคุณและประโยชน์มากนะคะ ซึ่งเป็นความโชคดีนะคะ ที่บ้านพี่ตีก็มีปลูกไว้นะคะ ปลูกไว้ทั้งหมดสามต้นนะคะ แต่ว่าโดนตัดแต่งกิ่งเนี่ยสองนะคะ จะเหลือต้นใหญ่ ซึ่งมีเมล็ดห้อยแล้วก็มีลูกแก่อยู่เยอะเลยนะคะ ก็คิดว่าจะเอาไว้ขยายพันธุ์ต่อนะคะ เพราะว่าแผนของพี่ตีก็จะเอาเมล็ดของเขานะคะ มาปลูกเป็นแนวรั้วนะคะ เมื่อแตกยอดแล้วเราก็สามารถนำยอดไปทานได้นะคะ ผักเสี้ยวมีประโยชน์และสรรพคุณอย่างไรนะคะ และการขยายพันธุ์การเพาะปลูกปลูกอย่างไรนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่ตีจะพาไปรู้จักให้มากขึ้น แล้วก็ได้พูดถึงสรรพคุณและประโยชน์ประโยชน์ของผักเสี้ยวกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพี่ตีจะพาไปรู้จักประโยชน์และก็สรรพคุณและก็ลักษณะต้นและใบของผักเสี้ยวให้มากขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูแล้วก็รู้จักพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะ นี่คือลักษณะต้นของผักเสี้ยวนะคะ ที่ยังไม่ได้ทำการตัดแต่งกิ่งนะคะ ซึ่งอยู่บริเวณบ้านพี่ตีนะคะ แล้วก็ตอนนี้ต้นสูงมากนะคะ ต้นนี้ก็สูงประมาณหกเมตรได้นะคะ มีความสูงมากพอควรเลยนะคะ ช่วงที่เขาออกดอกเนี่ย ดอกของเขาจะเป็นสีชมพูค่ะ และก็ตอนนี้นะคะ ดอกของเขาหมดแล้วนะคะ จะเหลือเฉพาะดอก เอ่อ จะเหลือเฉพาะลูกแก่นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็มีห้อยเต็มเลยนะคะ และก็เมื่อแก่ตัวเต็มที่เนี่ย เมล็ดของเขาก็จะร่วงโรยเต็มที่พื้นนะคะ ค่ะ นี่คือลักษณะของฝักเสี้ยวนะคะ ฝักของเขาลักษณะคล้ายๆกับฝักถั่วพร้านะคะ ความยาวอยู่ที่ประมาณ สี่ นิ้วนะคะ สามารถขยายพันธุ์ได้โดยการนำเมล็ดไปเพาะหรือตอนกิ่งนะคะ หรือใช้วิธีการปักชำก็ได้ค่ะ วิธีการนำมาปลูกนะคะ ส่วนใหญ่จะนำมาปลูกไว้เป็นริมรั้วนะคะ ไว้เพื่อมาเก็บทำเป็นอาหารนะคะ บางบ้านนะคะ ปล่อยให้สูงมากๆเลยนะคะ เหมือนบ้านพี่ตีนะคะ จะปล่อยให้สูงไว้หนึ่งต้นนะคะ เพราะว่ากะจะเอาเมล็ดของเขามาขยายพันธุ์นะคะ และก็นำมาปลูกเป็นแนวรั้วนะคะ ส่วนที่ใช้ทำเป็นอาหารก็คือยอดอ่อนนะคะ เป็นยอดอ่อนที่พี่ตีโน้มให้ดูนี้นะคะ ใบอ่อนด้วยนะคะ ซึ่งจะแตกยอดอ่อนตามกิ่งค่ะ แต่ถ้ามีการโน้มหักหรือตัดแต่งกิ่งนะคะ ยอดอ่อนจะแตกออกมามากเลยค่ะ อย่างเช่นต้นต้นนี้นะคะ ซึ่งเขาก็จะแตกยอดออกเยอะมากๆนะคะ อย่างนี้นะคะ ยอดของเขาอวบใหญ่น่าทานมากๆเลยนะคะ ดูสิคะ ไม่ทราบว่าเพื่อนๆหรือน้องๆเคยทานกันหรือเปล่านะคะ นี่คือยอดของเสี้ยวนะคะ ต้นเสี้ยวต้นนี้นะคะ คุณแม่พี่ตีปลูกทิ้งไว้นะคะ โดยที่ไม่ได้มีการบำรุงหรือใส่ปุ๋ยใดๆนะคะ ยอดเขาก็ยังมีความแบบอวบอิ่มนะคะ ยอดใหญ่มากนะคะ น่าทานมากๆเลยนะคะ การปลูกและดูแลก็ง่ายนะคะ เมนูส่วนใหญ่นะคะ ที่ทำทานนะคะ อย่างที่พี่ตีเคยทานเนี่ย สมัยที่อยู่กับคุณยายนะคะ คุณยายเขาก็จะใช้แกงแบบแกงเหนือนะคะ โดยแกงใส่ปลาย่างนะคะ ใส่วุ้นเส้นนิดหน่อยนะคะ รสชาติของผักก็จะออกหวานนิดๆนะคะ กลมกล่อมนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ นอกจากนั้นนะคะ เมนูที่ใช้ในการทำแกงผักเสี้ยวนะคะ จะใช้แกงกับเนื้อค่ะ และนิยมแกงรวมกับผักชะอมนะคะ ผักเชียงดานะคะ รสชาติอร่อยมากนะคะ นำมาเป็นผักร่วงจิ้มน้ำพริกก็อร่อยนะคะ จะสัมผัสกับรสชาติรู้สึกว่ารสชาติจะให้ความหวานนะคะ และเชื่อว่าเป็นอาหารบำรุงร่างกายได้เป็นอย่างดีค่ะช่วยเจริญอาหารนะคะ ฝีมือแกงนะคะ ผักเสี้ยวของชาวเหนือเนี่ยเป็นสุดยอดเลยนะคะ เมื่อใครได้ลิ้มรสแล้วรับรองจะติดใจค่ะ ผักเสี้ยว ซึ่งคำว่าผักก็คือใบพืชต่างๆ ที่กินได้ของชาวเมืองเหนือนั่นเองนะคะ ผักเสี้ยวเป็นพืชที่มีความสำคัญและเป็นยาสมุนไพรรักษาคนได้นะคะ ใช้กันมาแต่โบราณแล้วนะคะ ใบแก่รากและ จะมีรสเฝื่อนนะคะ ใช้แก้ไอ ใบอ่อนกินบำรุงร่างกายนะคะ ดอกมีรสเฝื่อนผสมสมุนไพรอื่นๆนะคะ ใช้รักษาไข้นะคะ ดับพิษไข้นะคะ เป็นยาระบายค่ะ รากนำมาต้มน้ำดื่มขับลมค่ะ หรือโขกผสมน้ำดื่มรักษาไข้เป็นยาระบายนะคะ ผักเสี้ยวที่กล่าวถึงอยู่ในขณะนี้มีเรื่องเล่าขานมาว่ามีมัคคนายกวัดหนึ่งนะคะ สมัยก่อนซึ่งยุคสมัยโน้นนะคะ เด็ดเอาใบมาสามเสี้ยวนะคะตำผสมกับน้ำแล้วนึ่งข้าวนำมากรอกปากให้เด็กป่วยนะคะ เพียงสองช้อนนะคะ เด็กที่ป่วยอยู่ก็หายนะคะ และมีคนนำมานึ่งจิ้มกินกับน้ำพริกเป็นกับข้าวนะคะ รสชาติก็อร่อยนะคะ รสหวานหอม เลยตั้งชื่อใบชนิดนี้ว่าผักเสี้ยวนั่นเองนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะพี่ตีได้พามารู้จักผักเสี้ยวนะคะ ซึ่งเป็นผักพื้นบ้านนะคะ แล้วก็ทางบ้านพี่ตีคุณแม่เขาก็ชอบทานนะคะ แล้วก็ได้พูดถึงในเรื่องของสรรพคุณและก็ประโยชน์นะคะ การเพาะและขยายพันธุ์นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วผักเสี้ยวเป็นผักพื้นบ้านที่แถบทางเหนือเนี่ยเขาจะชอบทานกันนะคะ บางคนอาจจะไม่รู้จักนะคะ บางคนก็ยังไม่เคยเห็นนะคะ รู้จักชื่อนะคะ หวังว่านะคะ คลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ให้กับน้องๆเพื่อนๆที่เข้ามาดูนะคะ และได้รู้จักสรรพคุณและก็ประโยชน์ของผักเสี้ยวมากขึ้นนะคะสำหรับใครที่ยังไม่เคยเห็นหรือไม่รู้จักนะคะ จริงๆแล้วผักเสี้ยวนะคะ เป็นผักพื้นบ้านนะคะ โดยเฉพาะแถบทางบ้านพี่ตีนะคะ ก็คุณแม่พี่ตีนี่แหละเขาก็จะเป็นคนชอบทานเหมือนกันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญพี่ตีก็ได้มาแนะนำให้รู้จัก แล้วก็ได้พูดถึงสรรพคุณแล้วก็ประโยชน์ของผักเสี้ยวนะคะ ไม่ใช่มีเฉพาะผักเสี้ยวที่จะให้ประโยชน์แค่อาหารนะคะ สามารถปลูกไว้เพื่อเป็นร่มเงานะคะ แล้วก็เป็นแนวรั้วนะคะ ที่สำคัญนะคะ บางคนก็ชอบเอาไปเป็นไม้ประดับนะคะ ดอกของผักเสี้ยวก็จะออกเป็นสีชมพูนะคะ สวยงามไม่แพ้กันนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ให้กับน้องๆเพื่อนๆที่เข้ามาดูนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะคะพี่ตีก็ฝากให้กดติดตามค่ะ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอที่พี่ตีจะอัปโหลดให้ดูอยู่เรื่อยๆ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามกันค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ